พากันกินแล้ว พากันกินแล้วพากันกินแล้ว ผู้หญิงนักกีฬาผู้ชายนี่ไม่มีตากันกิน
บ่ทันเขาแล้ว
พากันกินแล้ว
น้อยเดียวเนาะน้อยเดียวเนาะ ประมาณสองคนตายกัน สองสีพาย สมัครสมัครขาดกันกันกันเลย ขาดกันเป็นล่ำเหือ ท่านเขาหรอก เสียขาดเนาะ เสียขาดเสียขาด
โอ้สนามไส้ ขออนุญาตสู่สนามไส้บ่ได้คือเรา สนามไส้แซมเก่าดิ เมื่อกี้มันก็กิน
ไม่ ไม่แล้วคู่หนึ่ง
เออผู้วงไปแล้ว วันนี้ยิ่งนี่ใจดังเนาะยิ่งเทพไส้นะไป
โอ้ยสมาธิเกือกเด้ลูกเอ้ย
อันนี้
สนามไส้กับไส้เนาะ
เออสนามไส้ขึ้นแล้ว
ขอยันที่หนึ่งนี่สนามไส้บางย่านนี่ได้ที่หนึ่ง
สนามไทยกับหยังก็สามัคคีบ่
ฝากนั่นเออสมัคคี
สนามไส้อยู่ฝากฝากเบื้องขวามือฝากไส้กระมานสามัคคี
ฝากเสกมาน
สนามไส้ไปทางไส้กะมัน
ฝากนี่
ฝากน้ำเสกคอง
เออ
โอ้ มาหมอมอเชียเด้อเฮือสนามไส้เฮา
พ่อก็ยันขาดเลยอย่างเนี้ยยันขาดเลย
อ่ะ เอาเด้อเอาเด้อบังดำเอ้ยคันไข่
ตามเบื้องอยู่นี่ยังสูสีกันอยู่นี่
โอ้ โอ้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 เอ้ย ต้องมือสงสัยได้หัน
ขาดแล้วขาดแล้ว
โอ้ยลุงให้เอาได้เยอะเอ้ย มันได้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 เมืองสนามไส้
โอ้
โอ้ยเอาลูกเอาเอาลูกเอา เอ็ด เออ
ขาดแล้วขาดแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อลูกเด้อ สนามไส้เอ้ยโอ้ย
น้ำใส่ขาดแล้ว
เสียเสียเสีย
กลายเป็นลำเหือ
เอ้ย
ร้องอยู่ท่าน
โอ้ยลูกเอ้ยโอ้ยสนามไส้เอ้ย
มันข้อเขาเลยมันข้อ
เอ้ยมันซิ่งเลยเด้ซิ่งเลยเด้ เหยียบมึงเหยียบสูสีแล้วสูสีแล้ว เหยียบเหยียบเหยียบพอแล้วพอแล้ว ท่านบ่ท่านบ่ บ่ท่านเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสูสีกันเว้ย สูสีกันเด้อตัวนี้เด้อ สูสีกันเด้อบ่จักเกลื่อนตัวนี้ตัวนี้ สูสีกันสูสีกันตัวนี้เบิ่งเขาเบิ่งอยู่มุม มุมมุมมุมเสียงหน่อยหนึงนี่บ่จักเลยนี่
อ่าฟังเสียง
เดี๋ยวฟังเสียงโฆษกเพิ่น โอ้มันมาเด้งตอนตอนถ่ายเว้ยอยู่วัง
บ่ท่านเนาะ
ไม่แต่คู่หนึงการเงินกับยอตะขอเด้อ สีแดงนี่การเงินเด้อ สีเขียวยอตะขอบ่ คู่ใหญ่คู่ใหญ่สามสิบห้าสีพาย บ่ท่านเขาอีกแล้ว เจ้าเจ้า
ท่านนี่แล้ว
ท่านท่าน เสียน้อยหนึ่งเลย
ท่านท่านเพื่อ
การเงินเอาไปกินอีกแล้ว
ครับตาฟังประกาศ การเงินการเงินเด้อการเงินสนายอทก การเงินเด้อ
ไปเลย
สามสิบห้าสีพายการเงิน สนา